สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ LungRangDiy วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาทำการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะฮะหรือว่าน้ำยาคูลแลนต์นะครับ ตามมาดูกันครับ ในวันนี้นะฮะนอกจากจะทำการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำแล้วเนี่ยนะฮะเราจะทำการล้างระบบภายในเขาด้วยนะครับ โดยใช้น้ำใหม่ไล่น้ำเก่านะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันครับ อันนี้เป็นสภาพเดิมของเขานะครับไม่มีน้ำยาอยู่เลยนะฮะ ก็จะเป็นสนิมนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนนะฮะต้องเติมน้ำยาคูลแลนต์เข้าไปด้วยไม่งั้นนะฮะเดี๋ยวระบบภายในเนี่ยจะเป็นสนิมไปสมดนะครับ ปั๊มน้ำเราก็จะแย่ด้วยนะฮะเดี๋ยวได้เสียตังค์กันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการคลายนะฮะ หางปลานะครับ ตำแหน่งเขาจะอยู่ใต้พัดลมนะฮะล่างสุดเลยนะครับของ ตัว แผงหม้อน้ำนะฮะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับจนน้ำไหล ออกมานะฮะไม่ต้องหมุนออกจนเกลียวหลุดนะครับ หมุนแค่ให้น้ำสามารถไหลออกมาได้ก็พอนะครับ ก็หาถาดรองหน่อยนะฮะ ปล่อยให้น้ำหม้อน้ำเดิมนะครับไหลจนหมดนะฮะ จากนั้นเราก็จะมาทำการถอดวาล์วน้ำนะครับเพื่อที่จะได้ ไล่ระบบน้ำออกให้หมดนะครับ วิธีการถอดวาล์วน้ำนั้นใช้ประแจนะครับรถรุ่นนี้ Toyota Camry ปี 95 นะฮะให้เราใช้ประแจ เบอร์ 10 นะครับ คลายนัทออก 2 ตัวนะครับแล้วก็ดึงวาล์วน้ำออกตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะไม่แตะตัววาล์วน้ำนะครับถ้าท่านผู้ชมมีเวลาเราสามารถถอดวาล์วน้ำตัวนี้มาล้างได้นะฮะ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมจะไม่แตะนะครับอันนี้ผมจะถ่ายน้ำอย่างเดียวนะฮะ เมื่อถอดวาล์วน้ำแล้วก็ให้ทำการปิด หางปลานะครับจากนั้นก็ใช้สายยางนะฮะฉีดน้ำ เข้าไปใน แผงหม้อน้ำนะฮะ ทีนี้น้ำที่ไปนะฮะน้ำไปไหนนะครับนี่คือส่วนที่น้ำออกมานะฮะก็คือ น้ำใหม่นะฮะจะไหลเข้าไปในเครื่องนะครับแล้วก็ออกมาทางนี้นะครับไล่น้ำเก่า แล้วก็พวกตะกันทั้งหลายที่อยู่ข้างในเนี่ยให้ไหลออกมานะครับ สังเกตนะฮะน้ำ ที่ไหลออกมาเนี่ยนะฮะจะขุ่นมากนะครับในช่วงต้นๆนะครับ ให้เราฉีดน้ำไล่ไปเรื่อยๆนะครับเปิดไล่ไปเรื่อยๆจนน้ำใสนะฮะ จึงพอนะครับ ในส่วนของวาล์วน้ำนะครับท่านจะถอดล้างก็ได้นะฮะไม่ผิดกติกานะครับแต่คลิปนี้ผมจะไม่แตะนะครับ จากนั้นหม้อพักน้ำนะครับ ให้เราทำการถอดออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดหน่อยนะฮะ นี่คือสภาพถังพักน้ำนะครับ ก็มีจุดรั่วด้วยนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทำการเปลี่ยนจะดีกว่านะครับ ในส่วนของ น้ำในหม้อพักเดิมก็แย่แล้วนะครับ มีตะกันนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ สมควรต้องเปลี่ยนนะฮะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนและต้องเติมน้ำยาด้วยนะครับ อย่าใช้น้ำเปล่านะฮะ เมื่อล้างสะอาดแล้วก็สวมกลับที่เดิมนะครับ ดึงออกมาง่ายๆก็เสียบเข้าไปง่ายๆเหมือนเดิมนะฮะ ขั้นตอนถัดมานะครับให้เราทากาวประเก็นนะครับ ที่ตัวประเก็นเดิมของวาล์วน้ำนะฮะก่อนที่จะประกอบวาล์วน้ำเข้าไปนะครับ จากนั้นขันน็อตเบอร์ 10นะครับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ ขันแค่พอตึงมือนะครับอย่าขันแรงนะฮะเดี๋ยวน็อตขาดนะครับ ไม่ใช่น็อตขาดนะครับเป็นสตัดเกลียวขาดนะครับขออภัย จากนั้นก็รอนะครับให้กาวประเก็นแห้งนะฮะสัก2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ หมุนหางปลากลับเข้าไปให้แน่นตามเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเติม น้ำยาหม้อน้ำนะฮะ อันนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับหาซื้อได้ตาม ร้านขายอะไรทั่วไปนะครับ ผสมในอัตราส่วน1:3ได้นะครับ ก็คือน้ำ3ส่วนแล้วก็น้ำยาตัวน้ำยานี่1ส่วนนะครับ ก่อนทำการเติมน้ำยานะครับให้เราผสมก่อนนะฮะผสมข้างนอกก่อนแล้วค่อยเติมนะครับ ห้ามเติมน้ำเปล่าเข้าไปแล้วค่อยเติมน้ำยาทีหลังนะฮะอย่างนั้นจะไม่ถูกต้องนะครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับก็คืออย่าใช้น้ำประปาในการเติมเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยจะไปเกิดตะกันภายในนะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือใช้น้ำดื่มเราเนี่ยแหละนะครับน้ำดื่มปกตินะฮะมาผสมนะครับ จากนั้นก็บีบสายยางนะฮะท่อยางนะครับเพื่อไล่ อากาศนะครับเติมเข้าไปจนเต็มแล้วก็บีบสายยางไล่อากาศนะครับ เติมน้ำยาที่หม้อพักนะครับ น้ำยาที่เติมเข้าไปนะครับให้เกินขีด level up บนสุดขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่ เครื่องร้อนแล้วเนี่ยนะฮะเวลาที่ น้ำมันเดือดนะฮะแล้วมันก็จะมันวิ่งไปที่หม้อพักนะครับแล้วเขาก็จะดูดกลับนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเติมให้เกินไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมปิดฝานะครับ สตาร์ทเครื่องนะฮะแล้วก็วิ่ง ให้เครื่องอุ่นนะครับให้เครื่องอุ่นเครื่องร้อนนะฮะเพื่อที่จะให้วาล์วน้ำเราเนี่ยทำการเปิด นะครับ ต้องวิ่งให้วาล์วน้ำเปิดนะฮะ เพราะว่า ลำพังแค่เปิดสายยางเติมน้ำให้เต็มเนี่ยจริงๆแล้วไม่เต็มนะครับ ระบบก็ยังต้องการอยู่นะครับทีนี้เมื่อเรากลับมาจอดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำมันจะยุบหายไปนะครับก็คือวาล์วน้ำเปิดแล้วฮะ ให้เราเติมน้ำเพิ่มเข้าไปจนเต็มนะครับ แล้วก็บีบท่อยางเพื่อไล่อากาศอีกรอบหนึ่งนะครับเติมให้เต็มบีบสายยาง ไล่อากาศนะฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนน้ำเต็มนะครับแล้วก็ ทำการปิดฝานะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนออกเดินทางทุกครั้งอย่าลืมเช็คน้ำยาหม้อน้ำนะฮะให้เต็มอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับชอบคลิปนะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงหลังด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ